สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์สมชัยสุรพันธ์เรียกผมสั้นๆว่าอาจารย์ท็อปหรือฉายาในวงการ Top Speech Speech ที่แปลว่าคำพูดที่แปลว่าสโลแกนหรือคำแรงบันดาลใจต่างๆ ผมมี tagline ของ Top Speech คือ Connecting the Dot Connecting the Dot หมายถึงอะไร หมายถึงการวางจิ๊กซอว์ในแต่ละส่วนองค์ประกอบของการบริหาร เพื่อเอาในแต่ละส่วนนี่แหละครับมาเชื่อมโยงให้ภาพของธุรกิจชัดเจนยิ่งขึ้นและตัวนี้แหละครับที่ผมเอาไปช่วยให้นักธุรกิจต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพ SME หรือธุรกิจขนาดใหญ่ได้เอาไปปรับใช้นะครับ คำว่ากรณีศึกษาคำว่าสถานการณ์จริงคำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเรียนรู้ผ่านการฟังการดู มันสู้การลงมือทำหรือคุยกับคนที่มีประสบการณ์ตรงๆไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำที่สุดก็คือการมาเรียนโดยตรงมาเรียนด้วยตัวเองหรืออาจจะต้องให้ทางเรามีทีมงานที่มีประสบการณ์และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริงๆไปช่วยเพราะฉะนั้นสามารถ adapt หรือประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆได้บางครั้งการลงทุนในการจ้างที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์จริงๆเข้าไปมันอาจจะเป็นเงินลงทุนส่วนหนึ่งแต่เชื่อไหมครับว่ามันทำคุณประโยชน์ให้มหาศาลและลดระยะทางในการค้นหาจุดที่จะมาเติมเต็มได้อันนี้ก็เป็นส่วนที่หลายๆลูกค้าหลายๆท่าน feedback มาครับว่าผลประโยชน์นั้นมันคุ้มค่าเกินกว่าประมาณการได้ คอร์สนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับธุรกิจที่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่มีมาตรฐานได้รับ ISO แต่การเชื่อมโยงการสร้างภาพใหญ่เพื่อให้การบริหารจัดการภาพรวมเนี่ยเป็นไปอย่างชัดเจนและสร้างความเชื่อมโยงให้กับคนในองค์กรสื่อสารได้ไปอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ก็เหมาะกับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับหรือคนที่มีทีมงานหรือเริ่มมีทีมงานหรือมีปัญหาต่างๆอันนี้คือส่วนที่เหมาะที่สุดแต่สำหรับคนที่ต้องการที่จะวางแผนวางเป้าหมายเพื่อจะขยายธุรกิจหรือคนที่กำลังศึกษาหาความรู้ก็สามารถเอาองค์ประกอบนี้ไปใช้ได้เพราะความรู้นี้สำหรับการทำงานร่วมกับทีมงานเหมือนการเล่นฟุตบอลหรือเล่นกีฬานะครับเราเล่นกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับองค์กรที่มีพนักงานมากกว่า2คนขึ้นไป ปัญหาของลูกค้าส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับก็จะเป็นธุรกิจขนาดกลางและก็ขนาดเล็กเพราะส่วนที่1ก็คือเจ้าของเองต้องลงมือทำเองสุขภาพย่ำแย่และก็ไม่ไว้ใจหรือกลัวการโกงการคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นการวางแผนการวางทีมงานเพื่อให้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองแล้วก็จ่ายงานมอบหมายงานจากนั้นค่อยมาติดตามอย่างเป็นระบบจากเดิมที่เคยลง 100% 120% จะค่อยๆถอยออกมาเหลืออยู่ 80 เหลืออยู่ 70 เหลืออยู่ 60 และสุดท้ายก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นทำให้ไอ้เวลาว่างนั้นนะเอาไปโฟกัสในส่วนที่มันจำเป็นจริงๆ ส่วนที่เป็นเรื่องเงินเรื่องทองการลงทุนการพลิกสถานการณ์ต่างๆ การใส่กลยุทธ์เข้าไป ส่วนนี้จะเป็นตัวที่ทำให้มูลค่าในการบริหารจัดการองค์กร เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและมีมูลค่าสูงมากเทียบเท่ากับการมีธุรกิจใหม่ขึ้นมาและกำไรสูงสุดสำหรับองค์กร เรียนได้ครับ เป็นแนวองค์ความรู้สำหรับการเอาไปใช้ แต่อย่างน้อยๆการเรียนครั้งนี้จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราสามารถวางแผนอย่างเป็นระบบ จากนั้นพอเริ่มรับคนเราก็จะสามารถใช้องค์ความรู้หรือศาสตร์วิชานี้เอาไปปรับใช้ได้ ถ้าลูกค้ามีพนักงานอยู่แล้วที่มีปัญหา อันนี้จะเหมาะสำหรับการเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้ เพราะองค์ความรู้นี้เป็นการใช้คนให้ถูกกับงาน put the right man to the right job และถ้าใช้ไม่ถูกกับงาน ก็มีวิธีการจัดการต่อว่าจะทำยังไง จะโยกย้าย จะปรับเปลี่ยน หรือจะลงโทษ ก็จะมี tool มีทางออก มี solution ให้ แล้วเราสามารถเลือกเอาไปปรับใช้ให้กับธุรกิจของตัวเอง